สวัสดีค่ะ แชมป์ชวนกินวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กกล้วยหอมเจกันนะคะ ส่วนประกอบเราลงไว้ให้ในคลิปเลยค่ะ เริ่มด้วยการเราเอ่อปอกกล้วยหอมแล้วเราก็ใช้ส้อมบดให้เขาหยาบๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็เติมเกลือป่นแล้วก็น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ นมถั่วเหลืองรสจืดนะคะ อ่าแล้วเราก็คนเขาให้เข้ากันก่อนค่ะ เพื่อให้น้ำตาลทรายเริ่มละลายนะคะ จากนั้นเราก็จะร่อนแป้งเค้กนะคะ ที่ผสมด้วยผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาลงไปด้วยกันแล้วค่ะ คนให้เขาหมดผงแป้งนะคะ ประมาณนี้เขาก็จะข้นหนืดขึ้นค่ะ เราก็จะใส่ น้ำมันถั่วเหลืองลงไปเป็นตัวสุดท้ายนะคะ คนให้เขาเข้ากันเลยค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วเราก็ปาดอ่างประมาณนี้ นะคะ พร้อมที่จะหยอด พิมพ์ของเราก็เป็นพิมพ์ที่เป็นเป็นถาดติดกันนะคะ ประมาณ ห้า เซน ถ้าเพื่อนๆใช้พิมพ์ถ้วยจีบธรรมดาก็ได้ค่ะ ที่ถ้วยแยกๆ อ่า เราก็ จะใส่พิมพ์ สามสองหนึ่งเก้า ลงไปนะคะ มันจะขนาดพอดีกับ พิมพ์เลยค่ะ จากนั้นเราก็ตักให้เต็มถ้วยนะคะ ประมาณขอบแล้วเราก็ หยอดด้วยอัลมอนด์สไลด์ไว้ข้างหน้า หรือเพื่อนๆมีเป็นพวกเม็ดมะม่วงหรือว่าเม็ดฟักทองก็ได้นะคะ เราก็จะนำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา สิบ นาทีแรกค่ะ และอีก สิบ นาทีหลังนะคะ เราก็จะเพิ่มอุณหภูมิเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นาน สิบ นาทีค่ะ เพื่อที่จะให้เขาฟูเต็มที่ก่อนในช่วงแรก หลังจากนั้นก็เพิ่มความร้อนให้เขา เอ่อ หน้าเขาเกิดสีค่ะ อ่า เขาก็จะได้สีเข้มขึ้นประมาณนี้ เมื่อสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมาผึ่งบนตะแกรงค่ะ ให้เขาเย็นตัวลง เราถึงจะนำไปแพ็คหรือว่านำมารับประทานได้นะคะ ก็จะได้ฟูประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ถ้ายังไงเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ